เราได้คำแนะนำนะคะเรื่องของการเก็งกำไรการลงทุนในหุ้นกันไปแล้ว กลับมาดูกันต่อที่อีกหนึ่งสินทรัพย์ ซึ่งถือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันบ้าง เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ราคาทองในตลาดโลกก็ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้น แต่ว่าบาทบ้านเราเนี่ยก็กลับมาแข็งค่าด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะมีการประชุมไม่ใช่เราเรียกว่าจะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ เรื่องของดอกเบี้ยก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีอิทธิพลต่อการเหวี่ยงไหวของราคาทอง สถานการณ์ในตะวันออกกลางก็ยังดูมีประเด็นกันอยู่นะคะ หยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์แต่ก่อนจะไปคุยกันเราเช็คราคาจากสมาคมค้าทองคำกันก่อนค่ะ ราคาทองแท่ง 96.5 นะคะ ขายออก 34,050 บาท รับซื้อที่ 33,950 ทองรูปพรรณขายออก 34,550 บาท รับซื้อที่ 33,336 บาท 84 สตางค์ค่ะ พูดคุยกันวันนี้นะคะกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายแล้ว พี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ประเมินแนวโน้มประเมินสถานการณ์ราคาทองคำเอาไว้ยังไงบ้างคะก่อนประชุมเฟด
ก็ตอนนี้ทองคำอาจจะขึ้นมานะคะสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางเนี่ยกลายเป็นมีขึ้นมากลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุนก็มีการโจมตีฐานทัพของสหรัฐในจอร์แดนนะคะเพียงแต่ว่าสถานการณ์มันจะแบบลุกลามบานปลายหรือเปล่าเนี่ยนะคะก็คงต้องติดตามต่อไปถ้าไม่มีข่าวอะไรพี่เก๋ว่านักลงทุนก็อาจจะแบบไม่ได้สนใจและมาให้ความสนใจกับการประชุมเฟดแทน นะคะก็ทองก็อาจจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบไปก่อนก่อนประชุมเฟดนะคะซึ่งต้องยอมรับว่าการประชุมเฟดนะกระทบกับราคาทองคำอย่างมีนัยสำคัญนะคะคือ3ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเฟดตัดสินใจ ตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม ประชุมครั้งนี้ก็คงตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิมติดต่อกันเป็นครั้งที่4นะคะแต่พี่เก๋ขออนุญาตให้ดูนิดนึงว่า จริงๆก็กระทบกับราคาทองคำต่างกันนะ คือกลายเป็นว่า เดือนธันวาคมเป็นครั้งเดียวที่ตรึงดอกเบี้ยแล้วทองดันขึ้นได้นะคะอันนี้แสดงว่าอะไรไม่ได้ขึ้นกับผลการประชุมเพราะว่าเป็นไปตามตลาดคาดการไว้แต่จะขึ้นอยู่กับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในอนาคตมากกว่า นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็อาจจะดูจากการแถลงของประธานเฟดแถลงประชุมเฟดนะคะหรืออาจจะดูจาก dot plot นะคะคือ ถ้าพี่เกศขอย้อนกลับไปตอนกันยายนเนี่ย ประชุมเฟดโอเคทองลงอาจจะแบบสัก2 ดอลลาร์แต่หลังจากนั้น1สัปดาห์เนี่ยกลายเป็นลงตั้งแบบเกือบ60 ดอลลาร์เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าตอนนั้นมีการปรับเพิ่ม dot plot แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าเฟดอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อแล้วตรึงดอกเบี้ยสูงยาวนานมากขึ้นนะคะมาตอนพฤศจิกายนโอเคตอนนั้นก็แบบ ประธานเฟดไม่ได้พูดอะไรที่ฟันธงเลยบอกว่าก็กำลัง ยังไม่ได้คิดเรื่องหารือเรื่องลดดอกเบี้ยนะคะบอกว่าจะใช้ความระมัดระวังในการดำเนินดอกเบี้ยนะคะ มาครั้งธันวาคมขึ้นแรงมากคือวันเดียวเนี่ยขึ้น48ดอลลาร์แล้วหลังจากนั้นอีก1สัปดาห์เนี่ยขึ้นอีกรวมแล้วประมาณ60ดอลลาร์นะคะครั้งนั้นประธานเฟดพูดแนวที่เป็นสายพิราบสุดๆเลยบอกว่าจะไม่ตึงดอกเบี้ยสูงยาวนานเกินไปเราก็มีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยตลาดมีความหวังมากเลยตลาดบอกว่าเดี๋ยวปีนี้เฟดต้องลดดอกเบี้ย6ครั้งแล้วก็จะเริ่มเดือนมีนาคมนะคะตอนนี้โอเคตลาดอาจจะบอกว่าอาจจะเป็นเดือนพฤษภาคมก็ตามดังนั้นการประชุมครั้งนี้พี่เก็บว่าให้ความสนใจกับการแถลงของประธานเฟดเป็นหลัก
ค่ะ อ
นะคะตอืนช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นเราก็รอเมื่อไหร่เขาจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยนะคะตอนดอกเบี้ยขาลงเราก็รอเมื่อไหร่เขาจะแบบว่าลดดอกเบี้ยนะคะพี่เก็บว่าตรงนี้
ม
timing เรื่อง timing สำคัญแต่ถามว่าประธานเฟดจะฟันธงไหมสไตล์เขาไม่ได้ค่อยฟันธงในช่วงเวลานะคะมีประธานเฟดสาขาแอตแลนตาคนเดียวที่แบบพูด
ค่ะ
ค่อนข้างจะชัดเจนว่าอาจจะเป็นไตรมาส 3นะคะ แล้วจะกระทบกับทองยังไงพี่เอ๋มองว่าถ้าเกิดประธานเฟดพูดแนวกลางๆว่า
ค่ะ
ก็อาจจะกำลังพิจารณาเรื่องดอกเบี้ย นะคะแต่ว่าก็อาจจะต้องแบบดูข้อมูลเศรษฐกิจประกอบเพราะว่า GDP กลายเป็นออกมาดีเนาะไตรมาส 4 เงินเฟ้อกลายเป็นออกมาลดลงในวันศุกร์
อา
นะคะเขาอาจจะต้องเดี๋ยวเขาดูข้อมูลเศรษฐกิจเพื่อประกอบการตัดสินใจ โทนถ้าออกมาโทนนี้ไม่เกี่ยวว่าจะส่งผล แนวกลางๆหรือบวกทองนิดหน่อยแต่จะไม่มากนักนะคะแต่ถามว่าจะทำให้ทองลงไหมที่ผ่านมา
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เฟดต่างๆพูดให้ความเห็นสายเหี่ยวและราคาคงตอบรับทางลบไปพอสมควรแล้วค่ะ
อืมแล้วถ้าสมมุติว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์อะคะซึ่งเราก็ยังเดายากอีกถูกไหมคะพี่เกดรอบนี้
เซอร์ไพรส์ถ้าเซอร์ไพรส์สุดๆบอกจะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะคะอันนี้คือคงเซอร์ไพรส์สุดๆซึ่งคิดว่าเป็นไปได้ค่อนข้างจะยากมากๆนะคะแต่ว่าคงจะพูดในโทนสายเรียกว่ากลางๆจะไม่พูดทางสายเหี่ยวเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะแล้ว
นะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราควรจะยังไงดีในแง่ของกลยุทธ์ระหว่างที่รอประชุมเฟด
ค่ะ ไม่เป็นไรคือถ้าเกิดลงมาพี่ว่าน่าสนใจในการเข้าซื้อเก็บดูแล้วว่าจุดต่ำสุดมันไม่ได้ยกต่ำลงนะคะยืนเนี่ย
ค่ะ
2,000 ดอลลาร์ขึ้นมาได้มันลงมาประมาณโซนที่เรียกว่าสัก 2,010 2,015 ดอลลาร์น่าเก็บแต่ระวังนิดนึงกลายเป็นเงินบาทกลับมาแข็งค่าขึ้นอาจจะต้องใช้ตัว
อา
USD Future ป้องกันความเสี่ยง นะคะที่เกิดว่าขึ้นไปก็
ค่ะ
ตอนนี้ 2,037 ดอลลาร์ถ้าผ่านขึ้นไปได้เราอาจจะเห็นประมาณ 2,050 ดอลลาร์ก็ได้ตอนนี้ยังติดแนวต้าน 2,037 ดอลลาร์อยู่ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็ต้องรอเจอโรมพาวเวลเลยนะคะว่าจะส่งสัญญาณเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยอย่างไรบ้างระหว่างนี้ทองเนี่ยก็อาจจะมีแกว่งขึ้นแกว่งลงบ้างแต่ว่าก็คงไปไหนได้ไม่ไกลนะคะก็ยังคงอยู่ในกรอบอยู่แต่ว่าพี่เก๋หรือคุณศิริลักษณ์ก็แนะนำนะคะใครที่ยังไม่มีของราคาที่ปรับตัวลงมาถือเป็นโอกาสนะคะแถวแถวแนวรับ 2015 แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้บาทแข็งด้วย เราก็อาจจะซื้อทองที่เป็นราคาทองไทยได้ถูกลงนั่นเองค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ